หากินริมถนนเหมือนเดิมครับผม อุ้ยโดนโดนโดน อุ้ยไซส์สวยด้วย นี่ อุ้ย ย่า อุ้ยโดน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 เอาลูกนี้โดน5ตัวทุกคน น่าจะได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นานา FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ วันนี้ช่างณเดชน์พาทุกคนเนี่ย มากู้ลอบดักปูดำนะครับ ช่างณเดชน์มา ใส่เหยื่อแล้วก็วางทิ้งไว้เมื่อวานเย็นนะครับจำนวน 20 ลูก เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันคลิปนี้เราจะได้ปูตัวใหญ่ๆกันบ้างไหมจะได้สักเท่าไหร่นะครับ หมายของเราก็คือล่องน้ำตามข้างถนน หากินริมถนนเหมือนเดิมครับผม ไปครับไปเริ่มกู้กัน ลูกแรกครับ พอมีตัวหรือเปล่าเช้านี้ มีไหม ดักอยู่ตามร่องน้ำริมถนนอย่างเงี้ยครับ อุ้ยโดนโดนโดน อุ้ยไซส์สวยด้วย นี่ เดี๋ยวนะ นี่ครับทุกคน โอ้โหอย่างนี้ เรียกว่าไซส์สวยเลยไซส์ไม่เล็กครับ เห็นไหม นี่เดี๋ยว เนี่ย ชัดๆครับแม่ปูดำนะ โดนแล้วครับหนึ่งตัวลูกแรกก็หมานเลยครับผม มีไหมลูกนี้ ไม่โดนครับ แม่ไม่ได้อะไรเลยได้ปลากระหล่อนตัวเดียวครับ เดี๋ยวลูกไหนที่ไม่ได้หรือว่าได้ตัวเล็กๆเนี่ยช่างเดชก็จะข้ามไปนะครับทุกคน ลูกนี้ต้องมุดปลาหน่อยครับ แต่ปกติมาดักจะไม่ค่อยพลาดด้วยนะตัวสวยๆด้วยครับ แต่วันนี้จะพลาดหรือเปล่า <laughs> นี่ โดนหรือเปล่า นี่เห็นแล้วตัวหนึ่งเห็นนะ ลูกนี้จะไม่ค่อยพลาดครับ โอ้ย โดน3ตัวครับ โอ้ยได้ครับ นี่ เอาสองตัว แม่ตัวนี้เป็นปูมัดแล้วนะนี่ แต่ตัวนี้ยังเป็นลูกปูครับ อ่ะ บวกเพิ่มอีก2ตัว ฝนลงเม็ดอีกแล้วครับ 2-3 วันมานี้ ตกทั้งวันทุกวันเลย อุ้ยอุ้ยนุ่นโดนแล้ว ฝนลงก็โดนเลยครับ อุ้ย2ตัว ดูเนาะตัวสวยๆด้วยทุกคน นี่ นี่ครับ ว้าวโอ้โหปูมัดทั้ง2ตัวเลย แหมอย่างนี้เด็ดครับนี่ เห็นไหม เดี๋ยวฝั่งไหนชัดนี่ตัวนี้ปูกระเทยด้วยครับ โดนทุกคนนี่ วิถีบ้านช่างเดชแบบนี้ น้ำจืดก็มีน้ำเค็มก็มีภูเขาก็มีทะเลก็มี น้ำตกอ่างเก็บน้ำมีหมดนะครับแค่ออกหาก็ได้กินแล้วเนาะนี่ อยากกินปูทะเลก็มาดักครับ ไม่ลง เกี่ยวแข็งเอา ไปครับไปดูลูกอื่นๆต่อไป ลูกนี้มีหรือเปล่า อุ้ยโดน อีกแล้วครับ นี่ แม่ นี่ ปูมัดแล้วนะไซส์สวยอยู่ครับ บวกอีกหนึ่ง มาต่อที่ลูกนี้ครับ หัวท่อ นี่ มีป่ะวิ อู้ได้ครับ เดี๋ยวนะ นี่ ได้ไซส์ปูมัดตัวหนึ่งครับแล้วก็ลูกปูอีก4ตัว แล้วก็กุ้งที่ได้ วันนี้กุ้งก็ได้เยอะอยู่นะครับนี่กุ้งขาวอ่ะมาเข้ารอบปูครับ เอาลูกนี้โดน5ตัวทุกคน กู้รอบยังไม่ทันเสร็จครับ ฝนลงฝนถล่มฝนตกอีกแล้วเนี่ย ตากฝนมา3วันติดแล้วครับผม จากตราดเนี่ยตกน่าจะ3วันติดๆแล้วครับหนักบ้างเบาบ้างแต่ตกทั้งวันน่ะ มาครับมาดูลูกนี้ เดี๋ยวถ้าลงหนักๆอาจจะต้องเก็บกล้องครับ อุ้ยได้เห็นตัวแล้วครับ นี่ อุ้ย ย่า นี่3ตัวครับ แม่เป็นไซส์มัดได้ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นไซส์ลูกปู2ตัวนะ ฝนตกก็ยังมีตัวครับ เอาไปดูลูกต่อไป อุ้ยโดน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  นี่ โอ้ลูกนี้ไซส์สวยๆเลยครับ เป็นปูมัดแล้วนะ นี่ ได้อีก2ตัวครับ เอาวันนี้ก็ได้ไม่น้อยนะ หมานๆครับทุกคน ก็ เรากู้รอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแยกไซส์ปูกัน ตัวไหนเล็กเราจะคัดปล่อยบ่อ ตัวไหนใหญ่หน่อยเราจะมัดขายนะครับ หลายๆคนชอบถามว่า เห็นใส่กิ่งไม้ใบไม้ใส่ไปทำไม ปูเนี่ยที่เราดักมาใหม่ๆเรายังไม่ได้มัดเขาเนี่ยถ้าเราไม่ใส่ใบไม้เนี่ย กล้ามเขาจะหนีบกันแล้วมันจะแตกหักเสียหายครับ ใส่กิ่งไม้ใบไม้เนี่ยมันจะช่วยให้เขา ไม่หนีบกัน ภาษา บ้านๆเขาเรียกมันไม่กัดกันนะครับ ไซส์อย่างเงี้ยลูกปูครับปล่อยบอ เนี่ย นี่อย่างนี้โตหน่อยทำเป็นปูมัดได้แล้วครับ เนี่ยตัวนี้ใหญ่เลย ไซส์สวยครับ ตัวนี้ไซส์สวย ปูมัดครับผมแบบนี้ พอเราคัด ปูเสร็จเนี่ยเราก็ยังมี ของพิเศษอีกนะครับก็คือพวกกุ้งขาวกุ้งตะกาดอ่ะเขาก็จะเข้ารอบเหมือนกันเท่านี้ก็ได้เป็นมื้อแล้วนะนี่ กุ้งครับนอกจากได้ปูเนาะ ส่วนปูเล็กๆเนี่ยไซส์ลูกปูวันนี้เราก็ได้กันสักราวๆน่าจะ20กว่าตัวนะ ลูกปูครับนี่ เห็นไหม เนี่ย อันนี้ลูกปูที่เราจะปล่อยในบ่อเลี้ยงปูของเราให้เขาโตก่อนแล้วค่อยจับนะครับ ตัดมาที่ปูที่ เราจะเอาเขาไปกินเอาไปขายเนาะนี่ เดี๋ยวมันจะฉวยมือเท่าไหร่ อ่ะเนี่ยครับ ไซส์ก็ต้องประมาณเนี้ย 5-6 ตัวโล 4-5 ตัวโลเนี่ยก็ถือว่า ยี่ปัวหรือว่าตลาดรับซื้อแล้วครับ ปู ไซส์โตนี่เราได้กันสักน่าจะ2 4 6 7ประมาณสัก 7-8 ตัวมั้งไม่น่าถึง10ครับ แต่ว่า ก็น่าจะได้มื้อใหญ่ๆแล้วนะทุกคน นี่ แค่ออกหาก็ได้กินนะครับผมดักลอบ 20 ลูก เดี๋ยวช่างณเดชน์จะ ทำเมนูอะไรเนาะเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม หลังจากเราเสร็จภารกิจ ดักปูครับ เราก็วันนี้น่ะไม่ได้ออกไปไหนก็อยู่ที่บ่อ พอดีได้หม้อต้มมาม่ามาใหม่ครับ หม้อต้มมาม่าไฟฟ้า เลยอยากลอง เดี๋ยววันนี้เรามี กุ้งที่เรา ดักลอบแล้วมันได้มานะครับช่างเดชก็แบ่งเอามาหน่อยนึงเดี๋ยวเราจะ เมนูง่ายๆอยู่บ่อวันนี้ข้างนอกก็ ฟ้าฝน เยอะครับเนี่ยช่วงนี้ดีที่หยุดให้สักแป๊บหนึ่ง วันนี้เราจะต้มมาม่าใส่กุ้งนี่แล้วกันครับเป็น ครัวพื้นบ้านเล็กๆอยู่หน้าบ่อปูเนี่ยเนาะ ใส่ไข่แล้วก็ใส่กุ้ง นี่ หม้อแบบนี้มันจะดีครับ เรามีพวกผักพวกเนื้อสัตว์เราใส่ได้ ถ้าเป็นหม้อน้ำร้อนเนี่ยเราก็ จะทำไข่ ทำเนื้อสัตว์ไม่ได้นะครับ ใส่ผักชีแล้วก็ รอผักสลบสลบสักแป๊บหนึ่งครับ น่าจะได้แล้วนะครับ นี่ รอดตายแล้วครับหนึ่งมื้อ ที่ใช้ช้อนพลาสติกเพราะว่า เสียวมันช็อตครับ <laughs> มีประวัติกับหม้อไฟฟ้าแบบนี้อยู่เรื่อยๆก็เลย เอา มั่นใจหน่อยครับนี่ มาม่าต้มครับกับกุ้งนี่ง่ายๆเมนูง่ายๆเลย ใส่ไข่ไปหน่อยครับ ร้อนๆนี่หม้อเขาก็มีที่จับแล้ว ช่างเดชไม่ได้มาขายหม้อนะวันนี้ <laughs> เพียงแต่เห็นในคลิปเขาทำแล้วมันน่ากินไงมันดีตรงที่เราใส่เนื้อสัตว์มันก็สามารถปรุงให้เดือดให้สุกได้ครับก็เลยซื้อมาไว้ที่บ่อเผื่อ ไม่ได้ออกไปหาข้าวกินข้าวอะไรข้างนอกก็ มาม่าก็จบครับ โอ้ร้อน ใครยังไม่ได้กินข้าวมานะครับ มากินมาม่ากับช่างเดชนะ เมนูง่ายๆ กุ้งอ่ะ มันตัวไม่โตครับ ก็เลยไม่ได้ แกะเปลือกครับ เปลือกมันก็ไม่แข็งนะตัวมันไม่ใหญ่ก็ซัดทั้งเปลือกเลยครับ ซื้อมาในช้อปปิ้งออนไลน์ครับ ลูกละ79 บาท ถูกไหมหม้อถูกนะ ไม่ถึง100ครับ ชีวิตเอาอะไรมากครับ ข้าวหนึ่งมื้อก็รอดแล้วแต่ละวัน มื้อกลางวันแบบนี้เนี่ย มาม่าจบแล้วเดี๋ยวไปกินข้าว ตอนเย็นตอนเช้าเอาครับ เรียบร้อยนะครับหนึ่งมื้อก็ใครชอบคลิปที่ช่างเดชพาไปหาวัตถุดิบพื้นบ้านเอามาทำเมนูบ้านๆแบบนี้เนี่ยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับกดติดตามไปด้วยแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย